สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม S O ค่ะ หรือว่าโปรแกรมวางหมุดวางผังนะคะ ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล้อง Total Station Sokkia ไอ เอ็ม ห้าสิบสอง ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานโปรแกรม S O กันค่ะ ค่ะสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม S O นะคะ จะสามารถเข้าใช้งานได้สองแบบค่ะ แบบแรกนะคะให้กดที่ปุ่มฟังก์ชันค่ะเปลี่ยนหน้า ค่ะคำสั่งโปรแกรม S O นะคะจะอยู่ในหน้าที่สามนะคะ ซึ่งจะตรงกับปุ่ม เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้กดฟังก์ชันค่ะมาหน้าที่สองนะคะ แล้วก็เข้าใช้งานจากเมนูค่ะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็กดปุ่มลูกศรเลื่อนลงมาที่โปรแกรม S O ตัวนี้นะคะ จากนั้นก็กด Enter เข้าโปรแกรมได้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ต้องทำการใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องกับค่าพิกัด backsight ก่อนนะคะ ค่ะ โดยที่เราจะใส่ที่คำสั่ง โอ ซี ซี ค่ะ Enter เข้าไปค่ะ ค่ะ ค่า N นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดหกศูนย์สาม ค่า E จะเป็น หนึ่งร้อยจุดเก้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ ค่าพิกัดที่เราใส่นะคะ ก็จะเป็นค่าพิกัดภายในร้านค่ะ จากนั้นก็ตั้งชื่อจุดตั้งกล้องนะคะ เราก็จะตั้งไว้ว่า บี เอ็ม ค่ะ ค่ะ ส่วนคำว่า เอช ไอ นะคะ ก็จะเป็นความสูงของตัวกล้องค่ะ โดยความสูงของตัวกล้องเราจะวัดได้จากหัวหมุดจนถึงแกนกล้องนะคะ นี่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ นี่ก็จะเป็นโค้ดนะคะ ในส่วนของโค้ดเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาใส่ค่าพิกัดจุด backsight ค่ะ กดที่ เอฟ สาม ค่ะ บี เอส เอ็น อี แซด ค่ะ ค่าพิกัดจุด backsight ของเรานะคะ ค่า N จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดสี่เก้าสาม ค่า E หนึ่งร้อยจุดเก้าหนึ่งเจ็ด จากนั้นกดโอเคค่ะ ตัวกล้องก็จะคำนวณเป็นค่ามุมอะซิมุตของจุด backsight มาให้นะคะ จากนั้นให้เราทำการ take backsight ก่อนหนึ่งรอบนะคะ โดยการหมุนกล้องไปยังจุดพิกัด backsight ค่ะ เมื่อตรงกับ backsight แล้วนะคะ ก็ให้กดที่ เอฟ สอง ค่ะ Meet ค่ะ จากนั้นกด Stop ค่ะที่ เอฟ สี่ แล้วก็กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ Record จะทำการบันทึกจุดตั้งกล้องแล้วก็จุด backsight นี้นะคะ ค่ะ เมื่อมาหน้านี้นะคะ ก็เลื่อนมาที่ พี ที ค่ะ เราจะทำการตั้งชื่อจุด backsight นะคะ จากนั้นกด เอฟ สี่ ค่ะ โอเค ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่ค่าพิกัดที่เราต้องการจะวางหมุดวางผังนะคะ ค่ะ ให้เรากด Enter เข้าที่คำสั่ง S O Data ค่ะ จากนั้นก็ใส่ค่าพิกัดที่เราต้องการค่ะ ค่า N จะเป็น หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดเก้าแปด ค่ะ ส่วนค่า E เป็น หนึ่งร้อย นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ แล้วตัวกล้องนะคะก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เราทำค่ามุมองศานะคะ บรรทัดที่สองให้เป็นศูนย์ค่ะ โดยการปลดล็อกกล้องและหมุนไปยังตำแหน่งลูกศรที่ชี้ไปทางด้านซ้ายได้เลยนะคะ ค่ะนี้เราก็จะทำการหมุนให้ค่าองศาเข้าใกล้ศูนย์นะคะ ค่ะพอค่าองศาเข้าใกล้ศูนย์เราก็จะใช้ปรับละเอียดช่วยค่ะ ค่ะพอเราได้มุมองศาเป็นศูนย์แล้วนะคะ เราก็จะมาทำค่าระยะค่ะโดยการเล็งกล้องนะคะไปยังจุดจุดนั้นค่ะแล้วก็กดที่ เอฟ สี่ ค่ะมีดค่ะให้ดูให้เราทำค่าระยะให้เป็นศูนย์นะคะเราถึงจะได้ตำแหน่งของค่าพิกัดนั้นค่ะอันนี้ตัวกล้องให้เราเดินถอยหลังออกไปอีกประมาณหนึ่งเมตรนะคะ อันนี้ก็ยังขาดอีกประมาณเจ็ดมิลนะคะ เราต้องทำให้ค่าระยะตัวนี้เป็นศูนย์ค่ะ ค่ะพอเราได้ค่าระยะเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สามารถปักหมุดตรงจุดนั้นได้เลยค่ะจากนั้นที่ตัวกล้องให้กดที่ เอฟ สี่ ค่ะ Stop ค่ะถ้าต้องการจะบันทึกจุดนี้นะคะก็ให้กดที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ Record แล้วก็เลื่อนลงมาที่ พี ที นะคะก็ให้ใส่ชื่อจุดที่เราต้องการค่ะ ค่ะจากนั้นก็กดโอเคค่ะ ค่ะนี้ถ้าต้องการจะหาค่าพิกัดจุดต่อไปนะคะก็สามารถใส่ค่าพิกัดได้เลยค่ะค่ะสำหรับกล้อง Total Station Sokkia ไอ เอ็ม ห้าสิบสอง ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะลูกค้าจะได้รับพร้อมอุปกรณ์นะคะก็จะมีเป็นขาตั้งกล้องตัวใหญ่หนึ่งตัวค่ะปริซึมฐานพร้อมขาหนึ่งชุดค่ะปริซึมโพหนึ่งชุดค่ะแบตเตอรี่สองก้อนนะคะพร้อมที่ชาร์จหนึ่งเครื่องค่ะค่ะตัวสินค้านะคะเรารับประกันให้หนึ่งปีค่ะมีฟรี calibrate ให้สองครั้งในหนึ่งปีค่ะค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถแวะเข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้ค่ะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะหรือจะ add ไลน์เข้ามาขอรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้นะคะที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะค่ะและสำหรับลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้านกล้องสำรวจระยองนะคะสามารถนำรถเข้าไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกนได้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ